โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้ก็จะมาเปิด Iconic Moment ของอ่า เอ ซี มิลานนะครับผม เป็น ดี เอฟ ซี ฝากเปิดนะฮะ เอฟ ซี ฝากเปิด เปิดอ่ากาก้านะครับผม ล่ากาก้า แล้วก็ Player of the Week ของยูโรนะฮะ ยูโรก็เบนเซม่ากูตัวเด็ดๆนะครับผม โอเค เอายูโรกันเลยนะฮะ ยูโรไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม กาก้าเนี่ยแหม ผมท้อเรื่อง Iconic Moment ละช่วงนี้ นะฮะ ไม่อยากลงทุนสักเท่าไหร่ มันขาดทุนนะเอ้ยกูตัวว่ะ เอาเรื่องนะครับผม เป็นกูตัวเวอร์ชันที่เก้าสิบห้านะ เวอร์ชันก่อนนั้นเนี่ยเก้าสิบหกนะฮะ ก็เจ๋วอยู่นะครับผม มา กูตัวมาครับผม แล้วก็ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้คนไหนเหมือนกันนะ ก็เปิดไปก่อนแล้วกัน แต่ Iconic Moment เนี่ยจะได้กาก้าแน่นอนนะฮะ ริคาโดกาก้า มา คนนี้เท้าขวานะครับผม ไม่ใช่เบนแน่นอน น่าจะเป็นของสวีเดนนะฮะ โอเค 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 มา ไปต่อครับผม ขอแค่ไม่ซ้ำนะฮะ ขอแค่ไม่ซ้ำสำหรับฟีเจอร์นะครับผม นะวันจันทร์นี้ก็ถือว่าฟีเจอร์เด็ดเหมือนกันนะฮะ สเปนกับอ่าโปรตุเกสนะครับผม ส่วนทีมนี้โคตรจะดี นักเตะรอบเนี้ยคือโคตรดีอะนะครับผม เอาทำไมหมุนนานล่ะเนี่ย ทำไมหมุนนานล่ะเนี่ย โอเค ได้ไหม เบนไหม เบนเซม่าหรือเปล่า นะฮะ ฟีเจอร์ ฟีเจอร์ Player of the Week นะครับผม ไม่ใช่นะ ข้ามเลยนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผม นะ เอ ซี มิลานงบ สองพันห้าร้อย นะฮะ สองพันห้าร้อย ล่ากาก้า ถ้าได้กาก้าปุ๊บ เดี๋ยว ค่อยว่ากันดีกว่า ค่อยว่ากันดีกว่า เอาไว้ได้กาก้าก่อนนะฮะ ให้มันได้กาก้าก่อน มันก็ยากอยู่นะ นะฮะ มันก็ยากอยู่นะ มันก็ยากอยู่นะ ไปครับผม นะฮะ อื้อหือ อาทิตย์นี้เปิดบอลยังไม่มีสีชมพูเลยอ่ะ จริงๆ เอ้ย นักเตะเต็ม สวยแล้วไง โอเค มา จะต่อนะครับผม เมื่อกี้เปิดไปหนึ่งร้อยแล้วนะฮะ ตามล่ากาก้า นะฮะ อื้อหือ ยังขาวจั๊วะอยู่ นะฮะ ยังขาวจั๊วะอยู่ครั้งที่สามนะครับผม ครั้งที่สาม โอ้โห เอาจริงอาทิตย์นี้ยังยังไม่เจอสีชมพูเลยนะฮะ สีชมพูอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ ไปครับผม นะฮะ ลองสูตรชนาทิพย์ไหม ไปเจอสูตรมาเห็นเขาว่ากดดู แล้วก็กดเปิดตรงนี้สามครั้ง แล้วค่อยเปิดใช่ปะ อย่างนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ลองลองเผื่อได้นะ เผื่อได้นะ นะฮะ หมุนนานอีกแล้ว หมุนนานอีกแล้ว หรือว่าจะได้วะ หรือว่าจะได้วะ นะฮะ ว่าแต่ก็ยากอยู่แหละ ดวงครับผม นะ มันก็เป็นดวงแหละ ว่าหมุนนานจังอะ อื้อหือ แอบลุ้นนึงนิดนึงเมื่อกี้นิดนึงนะโอเคเราไปล่ากาก้ากันต่อนะครับผมนะฮะ แหมนึกว่าจะได้ โอ้โห พันเก้าฮะไป ยาวๆสูตรมีไหมไม่รู้ มา มา สูตรเยอะเหลือเกิน สูตรมั่วนะครับผมดวงเท่านั้น ที่จะได้กาก้านะฮะ แต่ก่อนอะเปิดมัน สมัยก่อนงบยังเยอะ เอ่อ เศรษฐกิจยังดี <laughs> ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับผมงบหมดฮะ ก็ต้องกินต้องใช้แต่รายได้ไม่มีก็ตายเหมือนกันคนเรานะครับ โควิดระบาดหนักเหลือเกิน แถวบ้านแถวอำเภอผมก็มาแล้วเริ่มมาแล้วใกล้เคียงแล้ว รอบก่อนก็ติดไปสามคนในหมู่บ้านติดสามคนโอ้ น่ากลัวชิบหายโควิดนะฮะ ยังไม่ได้นะครับผม แหม แหม ยังไม่มีนะครับผม มันยากอยู่นะ นะฮะบางคนเปิดทีเดียวได้สองทีได้สี่ทีได้ เปิดกันยังไงวะ มันเปิดกันยังไงวะ นะฮะ อือหือขาวจั๊วคือยังไม่ยังไม่มีบอลดำเลยเนี่ย ยังไม่มียังไม่มีบอลดำเลย มอดินี่ มอดินี่เหมือนจะมีให้แลกใน eFootball Point นะแต่อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่านะเวอร์ชันเก่าก็โหดเหมือนกัน นะฮะ พันสองครับผม พันเดียวก็เสียวได้ ได้แต่เสียวแต่ก่อนเปิดได้ง่ายเหมือนกันนะพันเดียวเปิดพันเดียวจริงๆได้เกือบทุกรอบอะนะฮะแต่แต่เกือบทุกรอบ หลังๆมาเนี่ย งบทำไม่เยอะจริงเนี่ยเปิดไม่ได้จริงๆยากเหลือเกิน นะฮะ มันต้องสี่ห้าพันขึ้นถึงจะเปิดได้ สี่พันได้หนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อันนี้สองพันเหรอโอ้ยเงียบ เงียบจริงๆหลายสัปดาห์แล้วสองพันไม่ได้สักคน นะ มันก็ยากอยู่นะ มันก็ยากอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับแปดร้อยสุดท้ายฮะ แปดร้อยกาก้านะครับผม กาก้า ล่ากาก้า ดวงหมด ดวงไม่ค่อยมีจริงๆดวงเรื่องนี้ไม่ค่อยมี ถ้ามีแบบให้เล่นตามอีเวนต์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้มานะโอ้โหสู้ตาย แต่ยากแค่ไหนก็มาเหอะสู้ตายนะครับผมถ้าเรื่องดวงมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้จบดวงไม่ค่อยจะมี นะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงอ่ะนะ ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับดวงอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยไม่ค่อยมีอ่ะ เหมือนซื้อหวยอ่ะไม่เคยถูกเลย ซื้อนะแต่ไม่เคยถูกนะแล้วก็เลิกซื้อ นะดวงเรื่องทางนี้ไม่ค่อยมี ไม่มีเป็นคนไม่มีดวงไม่เป็นไร อยากได้อะไรต้องต้องหามาเองอ่ะคือต้องหาด้วยด้วยแรงตัวเองอ่ะ ถ้าจะถ้าจะรอดวงเนี่ยยาก เหมือนเปิดบอลอย่างเงี้ยถ้าจะเปิดเน้นดวงอ่ะมันยากจริงๆนะเว้ย ถ้ามีขายแล้วก็ไปแบบหาอะไรมาแลกอะไรอย่างเงี้ยมันได้อยู่สู้อยู่อันนี้มันดวงล้วนๆอ่ะมันยากจริงๆ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงวะ สองพันห้าไม่มาสักคน อืมแอบยากนะ บอลดำก็ไม่มานะ ที่สังเกตดูเนี่ย อือหือ บอลดำคนแรกก็ยังไม่มาเลยนะครับผม โอ้โห ปาบ เรียบร้อย โอ้โห เลิกเลิกเลิก เลิกเปิดไอคอนนะครับผม ไปเล่นฟีเจอร์ดีกว่ามั้ง นะโอเค แต่มันก็ถ้ามันได้มาก็คุ้มอ่ะ คือมันอยู่อยู่ยาวๆอ่ะ มันไม่หายอ่ะ ถ้าทีมไม่โดนลบอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าลิขสิทธิ์ทีมยังอยู่มันก็ไม่หายอ่ะนะ แต่มันก็ยากอ่ะ มันยากอ่ะ ยากจริงนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเปิด Iconic Moment แล้วก็ Player of the Week นะครับผม เอฟ ซี ฝากล่านะ มันจริงผมไม่ค่อยมีดวงอ่ะนะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้เลยจริง ไม่รู้ว่ะ ยากอ่ะ ว่ามันยากนะ Iconic Moment เนี่ย นะสามคนยังยากไปเปิดชนะทิพย์ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ต้องขอโทษเจ้าของไอดีด้วยครับผมไม่ได้จริงๆฮะ มันไม่ได้มันดวงมันไม่มีฮะทางนี้ ต้องงบเยอะจริงๆอ่ะถึงจะได้อ่ะถ้าสองพันสามพันเนี่ยผมว่าผมไม่การันตีว่ะ ไม่การันตีถ้าห้าพันเนี่ยอย่างน้อยก็หนึ่งคนละวะ จริงๆสามพันนึงบางทีผมยังเปิดไม่ได้เลยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.